อบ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 ปกำอ่าว
เอาไปเดี๋ยวไป
กังน้ำสายอ้าวทำไมมันไม่กังน้ำสายให้กูอะอุ้ย
เฮ้ยใช้เอส <laughs>
เอส
เอ้ามันไม่กังน้ำสายให้กูอะ
ทำไม emote wheel มัน
เอ้า
อุ้ยเกมนี้มันอันนี้จังวะที่แบบกูอยู่บนหัวแล้วแบบ
แดนหนึ่ง นี่อบ อบอบ
เฮ้ย
อบ
ภูริทำอะไร twerk เหรอ
มันทำไงอ่ะ อบ
มันมี
อบ
แล้วตายเวิร์กอยู่
emote wheel อยู่อะ
อบปักกังน้ำสายอ๋ออีโมดวิว
ยี่0บาท
ใส่อีโมดไง
ต้องซื้ออะ
แล้ว
แล้วภูริมีได้ไงเนี่ย
กดร้านค้าเราก็ซื้อมา0 บาท
อ๋อมันฟรี ซื้ออีโมจิ twerk emote twerk
ช่างแม่งกูใช้กังน้ำทรายเหมือนเดิมไม่ได้วะ
กูขอร้องอ่ะ กูไม่อยากหลุดว่ะไอ้เหี้ยถ้าหลุดคือแบบขอให้หลุดตั้งแต่แรกๆเหมือนในนิจาไฮอะ ไม่อยากหลุดกลางทาง
Lazy Dev Workshop ทำไม Lazy Dev มันคุ้นๆวะ
จังหวะ login
Have you ever loved someone so much that you would do anything for them?
มึงได้กดดูมึงได้กดดูหน้ารอตอนแบบตอนเริ่มเกมไหมนะมันมีให้กดดูอ่ะ
อุ้ย
Your parents,
ใช่
มันบอกว่ามึงอะไรวะอ่า
your children, a romantic partner.
กิฟดีไม่หว่า อุ้ยจอห์นลิมบัส
โอ้ เกมพอด้วย
What would you do to save them?
กูเห็นจอห์นลิมบัสอ่ะ
ไอเนี่ยไอ Legend of Runeterra เหรอ
อยู่ใน cutscene อ่ะ
A cure.
ใช่คาสินเอาพวกมึง skip เหรอไม่
ไม่กูไม่ได้
อุ้ย
ไม่กูไม่
skip
cinema จริง
Willing to risk your life?
กำกับโคตร ดีเลยว่ะอุ้ยกูกลายเป็นจิบิ
เอ้าทำไมกูเตี้ย
For love,
กูแปลงร่างเป็นตัว
we
เตี้ยรถในกาวโคตรใหญ่เลย
will do anything.
เชี่ยเฮ้ย intro ไม่โคตรดีเลยว่ะไม่งแบบ cinema จริงนะเนี่ย กูมาละ
เย้
นี่ Cave Diver เหรอ
อย่าง
โอ้
Cave Diver
โอ้โอ้โอ้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้อง
โอ้ยอะไรขึ้นเต็มเลยวะ มีกดค้างด้วยวะเฮ้ยค้างเฮ้ย <laughs> กดค้างกดค้างที่ Cave Diver ของจริง อะไรอะ กด Q เป็นคีย์ อ๋อโอเคโอเคกด Q เพื่อดูอ๋อมันนี้ขึ้นมา โอ้มีค่าหิวกับนี้ด้วยว่ะ ข้อทำเหี้ยเนี่ย
ทำไมเพลงมันยาวอย่างวะ
คือข้อมึง
ไหนนะ
มึงกลายเป็น
กูโลนเหรอ
มึงดูภูนี้ดิมึงดูภูนี้กับคอนดิ
กูมีไฟออกจากหัวเหรอ
ไม่มึงแบบมึงโดนอ่ะ
ฮะ เออกูเรา
กด
รู้งี้เอาอวตารด็อกต้ามาดีกว่า
กดคิว ใช่ไหมไม่มีค่าหิวน้ำกับค่าอาหารเลยเชี่ยปิ๊งมันได้แมป cave diver มัน
เอฟนี่คืออะไร
เหี้ยถ้า
เอฟมันคืออะไรวะนั่นดิ
to pick up item simi เพชรนะบลาบลาบลา
อ่า เอฟมันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ map ที่กูตามหาถ้ากูเปิดเพลงมันจะอันนี้มึงจะโดนลิขสิทธิ์ไหมทำไมกูติดทำไมกูขยับไม่ได้อ๋อ
อ๋อ เอฟคือนี้ปะเปิดปิดไฟบนหัวปะ
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ
หยิบอย่างละอันนะ
น้ำ
หยิบอย่างละอันคนละอันคนละอัน
เออใครใครใครหลุดเข้าไปวะเลยเฮียเหมือนหลุดกระดูกอย่างนั้นเลย
เม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
ออกซิเจนคนละอันนะถังออกซิเจนคนละอันนะ
โอเค
ขอน้ำขอน้ำ
รถไหนนะเอา
กูเปิด inventory ไง
กด E กด E
คือใน inventory ตอนนี้กูมีอยู่ทั้งหมด5อันของมึงมีเท่าไหร่
เออกูมีห้าใช่กูมีห้าอัน
โอเคโอเค
อันเดียวเฮียกูมีแค่ขวดน้ำ
มีห้าอัน
เอ้ยใครได้ถังออกซิเจน
เอ้า
กูมีแค่ขวดน้ำแอปเปิลอ่ะ
มันมี ไม่พอทุกคนเหรอ
กูมีห้าอัน
เอ้าไอโชว์ไม่มีเหรอ
ไม่มันพอ
เอางั้นเปิดเพลงเลย
แอปเปิ้ลอะ
เออได้
ใครเก็บแอปเปิ้ลอะแอปเปิ้ลใครเก็บหมดกูมีอันเดียวเนี่ย
กูมีอย่างละหนึ่ง
กูมีแอปเปิลกับน้ำโชว์มีอะไรบ้าง
กู มีอย่างละอันต้องแชร์กันเหรอ
ใช่ลอง drop ให้กัน
อ่ะถ้าหมดหนทางกูขอกินเนื้อมึงนะ ไม่เอาทำเหี้ยอะไร เหมือนแทน
เอ้ยอยาก let me know อ่ะไปทางไหนอ่ะ โอ้ยนี่ไง
เฮ้ยใครเป็น cave diver แต่แรกเลยวะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อกด C อ่ะฮะกด
อยากไปอยากไปตรงนั้นอ่ะ to navigate นี่ไงคำที่กูต้องการ
C เพื่อคาน
tight space นี่ let me know นี่โอ้ยแคบว่ะ
กูผิด
ไปนำดินำดิ
เฮ้ยมึงกลัวไหมคอนมึงเป็น cave diver ไม่ใช่เหรอ ไอ้
กูไม่มีเพลงไงกูไม่มีเพลงแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยใครตดวะไอ้เหี้ย เหลือน
โอ้ อะไรอ่ะ
อะไรปิ๊งปิ๊งจะอะไร เฮ้ยยังไม่ปิ๊ง
ไม่กูกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบุกกันเข้ามาค่อยๆไปทีละคน
อะไร อะไรไอ้ปิงติดเหรอ
ปิ๊ง ไอ้ปิ๊ง ปิ๊ง
นี่อะไรอันนี้ไม่น่าเข้าได้
อืม มีใครหิวจะตายบอกด้วยนะเฮ้ยพวกนี้มึงติดเหรอมันอยู่นี่วะ
อืม
ออกมาได้ไหม
อ๋อไม่อ้วนเงิน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแบบนี้แหละที่กูต้องการแบบประมาณนี้แหละ
ชิบหายแล้ว ทำไม ทำไมค่าน้ำกับอาหารมันลดไวจังวะ
เออตอนนี้กูหิวน้ำมากเลยอะ
เฮ้ย มี third person ด้วยวะ
ไหน
เปิดในการตั้งค่า
F อ่ะ
ตั้งค่า
ตั้ง
แยกกัน
ว่า
ค่า
ว่า first person น่าจะง่ายกว่า
ฮะ มึงเล่นแบบไหนกัน
อ่ะ
ของกูมัน default มาเป็น first person อยู่แล้วอะของมึง
ของกูก็ first person
มันตั้งค่าอันนี้เหรออ๋อนี่ไง
เออกูว่าแบบ first person น่าจะง่ายกว่า
ทำไมกูร้อ
แยกกัน
นกูร้อน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นสภาพตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเขาโปรคลิปก่อน มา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  ขอบอกคลิปดี คุณ ยืนแบบบอยแบนด์ดิโอ้ยเชี่ยโชว์ไม่โชว์มันแอคยังวะเชี่ยแม่งแบบแขนใหญ่ข้างหนึ่งอ่ะเฮ้ยทำเหี้ยกัน เอานะสาม สองหนึ่ง โอ้โหปิงปิงแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราคานด้วย
อ่า สามสองหนึ่ง
โอ้โห
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันเหมือนแบบปลาเกยตื้นเลยว่ะ
ไปถ้ำไหนอะไป
มีสอง
แยก
กูอยากไป
ทางว่ะ
แยกแยกกัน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 
ไม่ใช่แยกแยก
แยกกันจริงเหรอมึงจะเป็นแบบในคลิป
เดี๋ยวนะ
YouTube เลย
เออ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะโชว์มีน้ำอาหารไหม เราแบบแยกไปตามคนที่มีเสบียงเยอะไหมแบบว่าคนไหนมีน้อยก็ไปคนนั้น
กู เออ จะแยกกันจริงเหรอกูกลัวเป็นแบบ YouTube Short อะ
เอาไงอะพี่ไม่ไหนแล้วเนี่ย
ปิ๊งมันไปทางนั้นอะ
ขวา
เอาไงดีวะ
เอ้ามันเชื่อมกันเหรอ หรือว่า
เอาเอา โอ้ไม่ใช่
เอ้าเชื่อมกันเลย
โอ้ย ตัดสินใจตั้งนาน
เฮ้ย หน้ากูฟ้าแล้วอะเกิดอะไรขึ้นอะ
คือว่ามันไม่ได้กินน้ำแน่เลย
ฟ้าใช่ไหม
กินน้ำก่อน
แชร์กันได้ไหมน้ำมันกินได้กี่ครั้งอะ
โอ้ยสัตว์เพิ่งโคตรน้อยเลย เพิ่งโคตรน้อยเลยเมื่อกี้กินน้ำไปขวดนึงอ่ะไม่เพิ่มนิดเดียวอ่ะ ชิบหายแล้ว
ขวดเดียวคือมึงกินหมดเลยเหรอ
ใช่กินหมดเลย
แล้วคือเพิ่มน้อยแล้วเราแบ่งกันไงดีวะ
นั่นดิของดี
เฮ้ยเจอน้ำอีกเจอน้ำอีกตรงนี้มีอาหารกับ
เฮ้ยเหี้ยเหรอ
ไหนไหนไหน
น้ำตรงนี้
อ๋ออ๋อน้ำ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 
Let me know อ้าวใครใครเอาก็เอาเลยนะใครอันนี้
อันนี้มีน้ำกับอะไรโชว์ไหมมีใครเอาไหมของกูประมาณน้อยกว่าครึ่งหลอดนิดหนึ่ง เอาเลย
อ้าวต้อย มึงแยกกันไปอ่ะ
นี่คืออะไรวะ
มันจะไปเชื่อมต่อกันไหมวะ ไปทางไหนดีอ่ะ
ทูน่าแคนอ๋ออาหาร
เราไปทางไหนดีอ่ะ
อืม
กูลงมาขวามันมีทางมุดอีกอะ
มีใครมีน้ำไหม
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะมุดเหรอ ว้าฮ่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 า
ไม่รู้
รูถ้ำเล็กไหม มึงจะไปทางไหนกันอ่ะ กูอยากไปทางที่
เดี๋ยวปิง เดี๋ยวไปกับมอซัส
ถ้ำแคบ เออกูอยากไปทาง
กูชิบหายหน้ากูเริ่มมืดแล้วอ่ะ มีใครมีน้ำไหม
เอามอไซค์มึงเจออะไร
เสียงอะไรวะ
ไปต่อเรื่อยๆเถอะเดี๋ยวจะได้ไม่หิวน้ำตาย
ช่วยด้วยมีใครมีน้ำให้กูกินไหมมัน drop ได้อยู่นะ
กูหมดแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้ว
กูมีแค่แอปเปิล
มีแค่เพิ่ง
แล้วมึงเจอเหี้ยอะไรอะปิง
นี่มึงใส่ชุดดีเอาไว้เหี้ยมันมุดถ้าไม่ใส่ชุดสูท
crucifix มึงเจออะไรอะมึงเจอไม้กางเขนเหรอ
เอาไม้กางเขนมีใครเอาไหม เพราะว่าเมื่อ
ทำอะไรได้มันกินได้ไหม
น่าจะตีกับมอนแหละมั้ง
กู subscribe เสียงอะไรวะตั้งแต่
ไม่เมื่อกี้ คือ
อืม
เมื่อกี้
ตอนกูเดินไปอ่ะมันมีแขนออกมาด้วยเมื่อกี้
แป๊บหนึ่งตอน ฮะ แป๊บหนึ่งนะตอน
เออมันมีแขนแอบยื่นออกมาแล้วมันก็มุดไปเลย
มุดถ้ำก็ต้อง
ไม่เปิดจะเป็นกูติดสิเลย
เอาทางตันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวให้มึงเอาตันเหรอโอ้ย
ยังหิวน้ำว่ะหิวน้ำ
ขอกินเยี่ยว กินเยี่ยวกินเยี่ยวไม่ได้ไหม
ไว้มึงดูไลฟ์พายดิเฮียกินเยอะแล้วหิวน้ำมากขึ้น ถ้ากูปิดไฟอ่ะถ้ากูปิดไฟอ่ะมันจะกูเป็นแบบในคลิปกูจะเป็น
<laughs>
YouTube Short เลยไหม
YouTube Short
มันจะมีอันนึงที่แบบอะไรวะถ้าเกิดว่ามึงติดมึงควรทำไงมันก็บอกว่า skill issue มึงก็หมุนตัวเองให้เร็วแล้วกลายเป็นสว่านสิ
ไอ้เหี้ยเป็นชิมอนปะวะ
กูทางข้างบนมีอ่ะต้อยทางนี้มีอะไร
กูว่าเราต้องรีบ
เออมึงฟังกูนะ
กูรีบพิมพ์
มึงเห็นไอ้นี่ไหม
กูรีบพิมพ์เอาเนี่ย
มึงเงยหน้าขึ้นไปดู
อ่ะ
ไอเนี่ย
โอ้
ตัวเหี้ยนี่
โอ้
เชี่ยเนี่ยผู้คุมประตูเหรอ
สามหัวด้วยสามหัวด้วย ปารีบไปเถอะกูชักจะหิวน้ำแหละ
กูก็เห็น กูเรียกมึงใช้แชท Roblox ก็ได้ใช้แชท
มึงหน้ากูค้าง
Roblox พิมพ์มัน เออหน้ากูเริ่มดำจริง
กูลืมไป
เออของกูมันแดงอ่ะ
เอากูเริ่มเลย
ถ้ามึงกินอาหารกันยัง กินอาหารยังกินอาหารด้วย
โอ้ยกู
เออ
โอ้ชิบหายหิวหิวน้ำหิวน้ำ
นะ เนี่ย
อาหารนี่มึงกินทูน่าหรือแอปเปิลก่อนกูแดกแอปเปิลก่อนแล้วกันแอปเปิลมาโกกล้วยส้ม
กินไปกินไป อ้าวอะไรอ่ะ อ้าว
อ่ะ
ตัด
ต้องไปทางไหนอ่ะ
ทางตัน ข้างบนมีอีกข้างบนกูจำได้มันมีอีกทางหนึ่ง
รีบไปเดี๋ยวเลยกูหิวน้ำตายแล้ว
Cave diver มีปัญหาแบบนี้ไหม
ก็น่าจะมีนะ
กูไม่ชอบเลยกูโลนอ่ะ
ชิบหายหลอดเทิร์ดหลอดเทิร์ดกูใกล้หมดแล้ว
ออกซิเจนไม่ลดเลยอ่ะ
เออว่ะมีออกซิเจนด้วยนี่หว่าไอ้เชี่ยกูเกือบลืมไปเลย
ไอ้ ทำไมตัวนี้มันยืนแบบ planking อย่างอะ
มันมีบอกระดับความลึกนี่หว่าเราอยู่ depth one
อะไร Abyss ชั้น7โอ้ทางซ้ายขวาอะไรเงี้ย
มีใครมีน้ำเหลือปะ
ทางนี้แล้วกัน ไม่มีเหลือเลยนะกูกำลังจะสิ้นชีวาแล้วอันนี้คืออะไร
กินน้ำในถ้ำได้หรอ
อ๋อนี่ไงเอาไม้กางเขนมาวางกับอันนี้ดิไม้กางเขนกับเมื่อกี้ใครมี
ไอ้เหี้ยกูแพ้ไม่ออกกูรู้ไหมมัน
เฮ้ยเสียงอะไรเอ้ากูเริ่มหิวน้ำกูเริ่มเริ่มลดเริ่ม
คน
ใช่เลือดกูเริ่มลดแล้ว
ลดแล้วว่ะ
อ๋อ
ไปทางรีบไปทางป่ะ
กูรีอยู่ไหน กูรีบไปไหนเนี่ยกูรีบไม่หายไปแล้ว
นั่นอยู่ด้านหลัง เฮ้ยน้ำ
ใครมีขนนกเอามาวางหน่อยดิ
ไอ้ยกูลองหน้ากูหน้าลองน้ำไหนวะ
แลบลิ้นอยู่ เฮ้ย ไม่เพิ่มผลใจด้วยฉันด้วย เฮ้ยคือ
ต้อยมึงมีขนนกนี่ลองไปวางดิ ก่อนที่
วะ
โอ้ยเชี่ยหิวน้ำตาย
ไปรีบลองไปดูทางนี้ไหมเผื่อมีของแทน
โอ้แม่งเอ้ย รีบไปเลยแล้วกูจะตายเนี่ยต้องแบบพยายามรีบรอ
โอ้กูชักใจนี้แหละ
อ่าได้คนออกแล้ว
กูเริ่มมีเสียงตึกตึกตักตักขึ้นเรื่อย
บิโบคือ
มันน่าจะเปิดประตูเมื่อกี้เอ้ยกู
ไบเบิลนี่หว่า
จะ กู
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำเข้าไปคาไปน้ำน้ำน้ำกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
จะสวรรค์ แต่มันมี
กูจะตายกูจะ
กูเข้าไม่ได้อะกูเข้าไม่ได้แต่มันมีศพ
อ๋อ
ช่วยด้วย
ด้วยอะ
ใช่เหรอ
ขอน้ำขอน้ำ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อ่ะกูตาย
กูตาย
เอ้า
This isn't the end. Open your eye. ฮะ
อะไรเกิดใหม่ได้เหรอ
Respawn. Yes มันเกิดใหม่ได้วะ
อ่า
เอ้า
กูมา respawn ตรงเนี้ย
มันก็ชิล น่าสนอ่ะ
แต่ของกูไม่เหลือมีของกูตกแถวนั้นไหม
เออมีไหมไม่มี มีมาแล้วคนนี้อยู่ไหนคนนี้ตายเหมือนกันใช่ไหม
อ้าว
เข้าไงอ่ะ
เข้าข้ามมาเลยมันติดติดนิดนึง
ม ดเข้าไป Cave diver
คนนี้อยู่ไหน
อะไรเขียวๆอ่ะปิง อ๋อ
วิ่งนี่ไม่เกี่ยว
กูยังไม่
หิวใช่ไหม
ใช่ ปิงนี่เม็ดคิดเหรอ นี่มีศพคนนึง
มีน้ำไหมกูจะตายแล้วมีน้ำ
ไอ้เหี้ยทำไม กอมันทำมาอันนี้ยังอ่ะกอของศพอัน
ไม่มีว่ะ
มีใครมี
เนี้ยมัน ค่อนข้างดีอันนี้เอ้าทางตัน
โอ้ยสัตว์
ขอน้ำ
เนี่ย มัน
ขอน้ำหน่อยจะตายแล้ว
เราจะไป
เหมือนว่าเราต้องหา
ไม่มีน้ำอ่ะน้ำหมดแล้วอะ
โลกมาจากไหนวะ
เหมือนว่าเราต้องหาอีกอย่างหนึ่งไปเปิดตรงนั้นอ่ะ
กูจะตายเหมือนกันตอนเนี้ย
จะไปหาไบเบิลจากไหน
หา หาไบเบิลอ่ะ
มึง
ไบเบิลมันอยู่ในถ้ำ
มันวิ่งได้
รู้ได้ไงว่ามันเป็นไบเบิลอ่ะ
ด้วยเหรอวะเหี้ย มันเขียนว่าอะไรวะ
มันให้เอาไบเบิลไม้กางเขนแล้วก็หุ่นนก
ไบเบิลหายจากไหนวะ
โชว์ทำอะไรอยู่กูอยู่พี่ชิบหายกูเริ่มหิวน้ำจะตายแล้วกูว่ากูตายแน่เลย
ตายแล้วมึงก็ respawn ใหม่แล้วมึงก็เลือดเต็มเทคนิค
แบกตาย
เออ
มาครับ
เทพที่ดีไหมครับ โชว์กูอยู่ข้างนอกนะ โชว์ทำอะไรวะ โชว์ค้นศพเหรอ
เอาไอ้ปิงกลายเป็นศพเลย
<laughs> พบศพพบศพเลยครับ
<laughs> ชิบหายกูตายโชว์ ลาก่อน ลาก่อน
แล้วก็ respawn กันตรงนี้
อ่า วันนี้สปอนแบบมีจำกัดปะมันเป็นพิเศษลง
กูไม่รู้อ่ะ ไบเบิลไบเบิลไบเบิลข้างบนมีอะไรไหมข้างบนตอนที่เรายังไม่แบบอันนี้เลย
ข้างบน
ตอนที่เรายังไม่มุดถ้ำอ่ะ
นี่ทำไม่ได้ ไอโชว์ไหมนะ กูเกิดมาแล้วมึงกินเนื้อกูไหม
ยัง กูชักจะเป็น กูชักจะเป็น cave diver เลยกูหลงทางแล้ว
ไม่ โชว์ ไม่ ไอ้เหี้ยแม่งมาสุดท้ายแม่งหลับตา อะ อะไรอ่ะ
ไม่ทางเดิมทางเดิม
มันบล็อก
กูลองกลับขึ้นไปดูข้างบนดีไหมวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มึงเกิดตรงไบเบิลใช่ไหมโชว์
อ๋อมันมีติดด้วยว่ะมันมีติดถ้ำด้วยว่ะ มันมีแบบมึงตัวติดอ่ะแล้วมันจะต้องให้มึงกด A D A D A D อ่ะ โอ้กูเกือบกด soundboard แล้ว
อ๋อนี่ไงโชว์อยู่ดิ มีทางไหนไปต่ออยู่วะเฮีย
เออเออฟิกกี้มานี่
กูว่าการที่มึงหิวน้ำเนี่ยจะแปลว่ามึงแลบลิ้นตลอดเวลาเลย
ใช่เหรอ
<laughs>
กูรู้สึกว่า ambient มันทำ
เฮ้ยอะไรผีเฮ้ยเดี๋ยวนะปิงตัวที่นี่มันขยับจากเดิมปะ
อ่ะ
ไปได้ปะวะ
เนี่ยตัวที่มึงบอกตอนนั้นอ่ะ
คนละตัวคนละตัว
ตัวแต่เมื่อกี้มันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเอฟเฟกต์แบบจอแบบจอซ่า
กูรู้สึกว่าแอม กูรู้สึกว่า ambient มันทำมาดีอะเพราะว่ามันแบบไม่มีเพลงเหี้ยอะไรเลยแบบให้กูแบบ
เนี่ย
เออ
cave diver ลองขึ้นไปข้างบนไหมต้อย
ขึ้น
แล้วกด reset มา
นี่กูเดินมากับโชว์อยู่
เออกด reset แม่งเปลี่ยนเขาว่า reset character กลายเป็น respawn เหรอเอ้ยอะไรอะไม่คิวซ่าซ่าต่อย หน้าจออะ
ทางตันแบบปิ้งทางนั้นตันไหม
ตันเลย
เมื่อกี้มันเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกูจะโดนแบบ
อ๋อเฮ้ยนั่น
jump scare เลยตอน
เออใช่ใช่กูเป็นเหมือนกันเนี่ยไอ้หน้าจอซ่า
หน้าจอซ่า
มันจะมีทางไหนอีกวะ
ข้างนอกมืดแล้วอ่ะ
ว่าออกได้
เออเนี่ย cave diver ที่ดีก็คือไม่มุดถ้ำเลย
top 10 top 10เหตุผลที่ไม่ควรเป็น cave diver
เอ้า นี่ไม่ได้หรอก
ไปไม่ได้ reset ไหม reset แม่ง
อ้าว
จะอยู่ตรงไหนได้อีกวะ
comeback มัน
มันเกิดมาได้ไหม
น่าจะ respawn ได้เรื่อยๆเลย มันถามว่ามันบอกว่า กลับมา อยู่ไหนวะไบเบิล
กูกำลังหา
ไม่ใช่มีบางคนเก็บไปแล้วแบบตายเหรอหรือไง
นั่นดิ
เอ้ยแต่ตายมันไม่ drop เลย
ตายนี่คือหา
กูกลับมาชั้นบนเหรอ
เครียด โดน soft lock หรือเปล่าวะ
เอาของออกซิเจนใครตกเนี่ยของมึงอะคอน
ของกูของกูของกู
เหรอ
ของกูกูเก็บมาแล้วกูทำต่อ กูตายกูตาย ทางนี้มันไปได้วะทางนี้มันบอกว่ามันบล็อกอ่ะมันไปได้ไหมวะ ไม่ได้ทำไงก็ไปไม่ได้กระโดดไม่ได้ด้วย
I can no longer be this tormented.
เฮ้ยนี่ไงใช่ไหมโชว์หรือทางนี้ทางที่เรามาวะ ใช่ทางที่เรามาปะ น่าใช่เรามาแล้วก็ทางนี้บล็อก เราต้องบังคับเดินมาทางนี้แล้วเจอปิ๊งเลย
Dear Diary Deep job is pain blah blah blah. Some of them are so strong we have to their limb. หา
Explore Baba Cave ไฟไว้หาเมียด้วยเหรอนี่กูต้องหาเมียตัวเองด้วยเหรอ
มึงกด setting ขึ้นมาดิมันมีแบบโน้ตให้มึงมีอันนี้อะไรก็ได้
ใช่ กด Q ขึ้นมา
อาจจะมีแบบ
เดี๋ยว ฟ้า
There's something all about it can't take the feeling that หืม คืออะไรวะรัด เดี๋ยว May God save those entangled in the nightmare for my sin are eternally damned.
อืมไม่ไปทางไหนได้วะ
มี มอนมัน drop หรือเปล่าวะเราทำอะไรกับมอนได้ไหม
เออไอตัวแบบ ตัวฟรีเกิลฟรีกี้ หรือมัน ทำไมทางมันเป็นแล้วก็ค้นหมดแล้วปะมันก็ไม่มีทางเหลือปะ หรือมันอยู่โซนตรงนี้ปะโชว์ดูดิ
เยซูช่วยกู
ตอนนี้ปิ้งกับบูริอยู่
มันมีอะไรอยู่ใต้หินนี้ไหมวะ
นั่นดิ กดมันมีกดอะไรแบบ action อะไรแปลกๆไหม แบบกดค้างกดเตี้ยนเข้าไป นี่ดอก มันจะไปได้ไงวะ เราต้องสังเกตดีๆว่าของมันซ่อนอยู่ตรงไหน
Walk through
ไม่ใช่มีคนเก็บอยู่แล้วตายเหรอเมื่อกี้ ดูดีนะ
นั่นเลย
ใช่เหรอกูมันมีส่วนใหญ่ที่กูเห็นก็มีแค่อาหารนะกับถังออกซิเจนแค่นั้นนะมันก็
อืม
drop อยู่ใช่ไหมออกซิเจนก็
ใช่
drop แสดงว่าต่อให้เก็บมันน่าจะ drop
เปิด walk through แม่งเลย
<laughs> ใช้โปร
เอ่อ
มันก็มีแค่นี้อ่ะมันไม่มีทางอื่นแล้ว
เฮ้ย
แมปชื่ออะไรนะ
ตอน ตอนกูเก็บขนนกมันมีสองอันขนนกสองอัน
อ๋อ
หืม
อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
ดอก สองอัน
แล้วใครเป็นคนวาง
กูวางขนนก
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันหนึ่งกูวางไม่ได้วางกูตาย
อ้าว แต่มันก็น่าจะเป็นไบเบิลป่าวะ
แต่มันก็เหมือนกัน ไม่ใช่นะ
เออว่ะ ตอนนี้ปิงมาแล้วป่ะ
ถ้ำ
ปิงบอกว่าทางนี้ทางตัน
มันเป็นทางตันแต่มันมีของไหมอ่ะเผื่อมีของในนี้แมปชื่อที่อะไรนะ
นั่นดิ โอ้ยติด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 
ให้มันตายอีกแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทำอะไรเลย
มันทางตันจริงเหรอคอน
มันมีรูอะไรให้กูมุดปะวะ
มีอยู่แต่ว่ามันเป็นทางตันในกูมุดมุดมา
นี่ไงฟูเพทูไม่เชี่ยทำไมหน้าปกน่ากลัวอย่างมีตัวอะไรคานตามหลังมาด้วยตอนมึงมุดถ้ำ
ไม่ใช่ เตรียมใจไว้ เกลียวแบบนั้นแหละ
ขอดู walk through ก่อนดูเสร็จปุ๊บกูก็กด reset ตัวละครเพื่อรี hunger
ลองลองติดนะบุรี
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอ้นี่มันมีไบเบิลมาตั้งแต่นี้แล้วอะแป๊บหนึ่งขอดูก่อน
ตั้งแต่แรกเลย
แป๊บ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  speed คูณสองเลย กูว่าเราน่าจะโดน soft lock ออกจากเกมอะน่าจะตายแล้วไบเบิลตก แป๊บหนึ่งขอดูก่อน
มีไบเบิล กูไม่มีกูมี
หรือไบเบิลมันติดตัวมาแต่แรกวะ
เอ้ยวะ
วันปกติของ cave diver
อันนี้วันปกติสุดแล้ว
เจออะไรบ้างไหมคอน
แป๊บนะ กูกำลังดูว่า เนี่ยไบเบิลมันอยู่บนโต๊ะที่แบบเราวันนี้โต๊ะที่เราไปเจอแล้วเราตายอ่ะแล้วที่กูตายอ่ะ
โต๊ะไหน อ๋อไอ้โต๊ะที่มันเป็นศพอะเหรอ
เราน่าจะโดนซอฟต์เราออกจากเกมแล้ว
นั้นรีป่ะ
แต่กูขอไปเยี่ยวก่อน
ป่ะป่ะป่ะรีรีรี
ไฟฉายกูเปิดไม่ติดเลยแป๊บนึงเยี่ยวก่อน
อ่ะ อู้